สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามรายการของผมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้าทุกท่านเลยนะครับ วันนี้สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้นะครับเป็นวัน deadline นะครับ การเซ็นสัญญานะครับ กับอเล็กซานเดอร์ อิซัก และมาร์คเกฮี ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ ได้ออกมา confirm เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ได้ตกลงการขายอเล็กซานเดอร์ อิซักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์นะครับ เมื่อคืนนี้ผมอัปเดตให้กับแฟนลิเวอร์พูลแบบเต็มอิ่มไปแล้วนะครับ ว่าท่านจะเชื่อโรมาโน่หรือเชื่อเดวิดออสตินแห่งเดอะแอตแลนติก เชื่อใครก็ได้ ยังไงลิเวอร์พูลก็ได้อิซักนะครับ ขออนุญาตเข้ารายการเลยครับ ผมมีเวลาน้อยไง เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับ สรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันในช่วงเช้านี้กันเลยนะครับ ข่าวที่หนึ่ง วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของข่าวดีนะครับ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ได้บรรลุข้อตกลงขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักแล้วนะครับ ในรายงานจากพอดแคสต์ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับ เคลียร์ไปเลยนะครับ ก็คืออเล็กซานเดอร์ อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิล สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับ ตอบรับข้อเสนอลิเวอร์พูลตามที่โรมาโน่บอกเป๊ะ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ ซึ่งทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกนะครับ ก่อนหน้านี้อิซักดูเหมือนว่าจะเป็นเป้าหมายที่ยากเกินไปสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่าเหลือสัญญา สาม ปี แต่ลิเวอร์พูลนะครับ แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดเนี่ย สามารถโน้มน้าวให้อิซักนะครับ ออกจากต้นสังกัดได้สำเร็จ กองหน้าทีมชาติสวีเดนวัย ยี่สิบห้า ปีนะครับ ไม่ได้ลงซ้อมตั้งแต่ pre-season นะครับ แล้วก็กำลังจะไปเล่นในเกมทีมชาตินะครับ และแน่นอนการจัดข้อเสนอที่หนักหน่วงของลิเวอร์พูลได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ อันนี้เคลียร์โรมาโน่ให้แล้วนะ ทีนี้เดวิดออสตินแห่ง The Atlantic นะครับ ที่เราได้ฟังกันมาตลอดนะครับ เดวิดออสตินแห่ง The Atlantic ได้ยืนยันว่านะครับ ข้อตกลงล่าสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์นั่นแหละ เหมือนที่เขาว่านั่นแหละ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะครับ บวกเงื่อนไขเพิ่มเติมอีก ห้า ล้านปอนด์ เป็นเนื้อเดียว เนื้อเดียวก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ เดวิดออสตินบอกว่าเมื่อคืนนี้นะเขาจะจ่ายไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ตัวเลขจะไม่แตะ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์เป็นเงินสดนะครับคือเดวิดออสตินยืนยันนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ลิเวอร์พูลจ่ายแน่แต่ข้อตกลงที่โรมาโน่ confirm ตรงกับเดวิดออสตินคือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on นะครับห้าล้านปอนด์ และที่แน่ๆนะครับรวมเป็นก้อนเดียว อ่า Solidarity นะครับ Payment จ่ายก้อนเดียวเลย หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ นะครับเคลียร์นะอเล็กซานเดอร์อิซักจะเข้ารับการตรวจร่างกายในวันนี้ วันนี้อิซักตรวจร่างกายนะครับ และที่แน่ๆนะครับจะเป็นแข้งที่แพงที่สุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกทันที ลิเวอร์พูลได้ใช้เงินทั้งสิ้นทะลุเพดาน สี่ร้อย ล้านปอนด์เลยทีเดียวปีนี้นะครับวันนี้อีซักตรวจร่างกายนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อวานนี้กานาโชใครหลายๆคนเนี่ยตรวจร่างกายวันนี้นะครับ ผมสรุปประเด็นของอีซักยังไม่ได้จบแค่ประเด็นเดียวหรอกเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลอยากรู้นะครับ ลิเวอร์พูลปิดดีลอีซักที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์นะครับอีซักนะครับกดดันต้นสังกัดนะครับขาดซ้อมบวกออกแถลงการชัดเจนกลายเป็นนักเตะที่แพงที่สุดบริษัทของลิเวอร์พูลนะไอพรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็แพงของที่สุดของลิเวอร์พูลละ ลิเวอร์พูลใช้เงินใช้จ่ายรวมนะครับสี่ร้อยล้านปอนด์ในซัมเมอร์เดียวนะครับมาวิเคราะห์ดีลนี้หน่อย วันนี้อีซักตรวจร่างกายนี้พูดหลายรอบเลยนะ นี่คือการแสดงพลังงานทางการเงินและความทะเยอทะยานของลิเวอร์พูล ที่ต้องการกองหน้าที่เป็นแกนหลักหลังจากเสียแนวรุกสำคัญไปดีลนี้สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วลีกนะครับเพราะไม่ใช่มีเพียงลิเวอร์พูลนะครับที่ได้นักเตะระดับโลกเท่านั้นแต่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแน่นอนเสียเสาหลัก เสียเสาหลักแต่นิวคาสเซิลก็ได้เงินนะครับ ประเด็นสำคัญคือตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยทางการนะครับคือหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์ ตรวจร่างกายวันนี้นะครับวันนี้ผมเอาข่าวดีข่าวแรก ให้ก่อนเลยนะครับวันนี้ตรวจร่างกายนะประมาณนี้ส่วนตรวจกี่โมงเดี๋ยวรอดูนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวที่สองนะครับนี่ก็คือสิ่งที่แฟนลิเวอร์พูลต้องการนะครับในรายงานของโรมาโน่นะครับผมเอาโอลิเวอร์กาสเนอร์ก่อนนะครับโอลิเวอร์กาสเนอร์ก่อนมามาเริ่มต้นให้นะครับ โอลิเวอร์กาสเนอร์นะครับกุนซือนายใหญ่ตัวเต็งที่จะไปคุมแมนยูถ้ารูเบนอัมริมลาออก ได้ออกมายืนยันกับคริสตัลพาเลซนะครับว่า ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ระหว่างสโมสรลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซในการคว้าตัวมาร์คเกฮี และยืนยันว่ามาร์คเกฮีต้องอยู่กับทีมต่อไป แต่ถ้าโอลิเวอร์ กาสเนอร์นะครับไปฟังโรมาโน่นะเขาจะเปลี่ยนคำพูดนะ เขาอาจจะสัมภาษณ์โดยที่ไม่รู้ว่าโรมาโน่พูดอะไรไปแต่แฟนๆนะรู้แล้วนะครับ นี่เมื่อคืนวันอาทิตย์นะครับหลังจากที่พาเลซเนี่ยบุกไปชนะ วิลล่าสามประตูต่อศูนย์นะครับ แน่นอน เอลเซ่เนี่ยเพิ่งไปอยู่กับอาร์เซนอลแล้วก็ลุยกับลิเวอร์พูลมาเนี่ย โอลิเวอร์ กาสเนอร์ยอมรับนะครับในบทสัมภาษณ์ว่าไม่มีดีลอะไรทั้งนั้น เราตัดสินใจได้เขายังเป็นนักเตะของเราอยู่ อยู่ภายใต้สัญญาทุกอย่างขึ้นอยู่กับประธานสโมสรเท่านั้นนั่นไง ทุกอย่างขึ้นอยู่กับประธานสโมสรเท่านั้น แฟนบอลสมควรได้เห็นนักเตะที่ดีที่สุดอยู่ในสนามนะครับเราหากเราไม่ขายมาร์กก็ต้องยอมเล่นเพราะเขารักสโมสรและทีมชุดนี้ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลได้ยื่นข้อเสนอมาครับเมื่อคืนนี้ใครฟังผมเล่าอ่ะ โรมาโน่ก็บอกไปแล้วนะครับว่าดีลมันปิด คือสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คืออ่าบวกอีกห้าล้านปอนด์สำหรับโบนัสและ sell on clause สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสามอย่างที่อยู่ในดีลมาร์คเกฮีที่ผมเล่าเมื่อคืนนี้นะครับแล้วก็ตามนั่นแหละ แล้วตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลต้องเสริมทันทีเพราะโคนาเต้เจ็บในเกมกับอาร์เซนอลนะครับแล้วก็ใช้โจโกเมสโจโกเมสได้รับการอนุมัติแล้วนะครับในการไปเล่นให้กับ เอ ซี มิลานแม่เมื่อคืนฟิตปังเลย นั่นก็หมายความว่านะครับตอนนี้นะผมบอกไว้ก่อนเลยว่า อายุที่มากขึ้นของเวอร์จิลฟันไดสามสิบสี่ปีนะครับการเข้ามาของมาร์คเกฮีเนี่ยถือว่าแน่นอนหลังเบรกทีมชาติ โคนาเต้ถ้าหายไม่ทันมาร์คเกฮีนี่นะครับจะยืนคู่กับ ฟันได ตอนนี้นะครับในส่วนของอเล็กซานเดอร์อิซักก็ไปเมื่อกี้เล่าไปแล้วเนาะวันนี้ตรวจร่างกายดีลนี้นะครับทิศทางตลาดนะครับการได้มาร์คเกฮีเนี่ยโคตรสำคัญเลยนะและนี่คือขวัญกำลังใจของลิเวอร์พูลในการเสริมสมดุลแนวรับให้มั่นคงทันที ผมสรุปเรื่องราวของมาร์คเกฮีนะครับก่อนที่จะไปเล่าเรื่องอื่นแล้วนะพอละเกฮีเนี่ยคือกาสเนอร์ยอมรับเมื่อคืนนะครับในเกมที่ชนะแอสตันวิลล่านะครับว่าดีลนี้ไม่มีดีลนะ แต่ถ้าเกิดกาสเนอร์ไปฟังโรมาโน่อ่ะมันจบแล้ว คือสามสิบห้าล้านปอนด์บวกโบนัสห้าล้านปอนด์บวก sell on clause สิบเปอร์เซ็นต์ เกฮียังเหลือสัญญาหนึ่งปีนะครับแต่ลิเวอร์พูลก็ยื่นสามสิบห้าล้านปอนด์นั่นแหละเหตุผลลิเวอร์พูลต้องการเพราะโคนาเต้บาดเจ็บฟันได้สามสิบสี่ปีดาวรุ่งอย่างดาวรุ่งคนใหม่ยังไม่พร้อมนะครับดีลนี้นะครับเป็นข่าวใหญ่มันใหญ่อยู่แล้ววันนี้ลิเวอร์พูลต้องจ่ายเงินทะลุสี่ร้อยล้านปอนด์สี่ร้อยห้าสิบล้านปอนด์ประมาณนี้คืนวันนี้นะและอิซักตรวจร่างกายก็ใหญ่เกฮีเนี่ยนะครับก็ใหญ่ นั่นก็หมายความว่านะครับถ้ามาวิเคราะห์จริงๆอ่ะตลาด ตลาดตอนนี้จะโฟกัสไปที่ดีลของอิซักก่อน ตอนนี้นะจะโฟกัสที่ดีลของอิซักก่อนและหลังจากนั้นนะครับดีลของมาร์คเกฮีเนี่ยแน่นอนเป็นการปิดดีลเชิงแท็กติก การได้กองหน้าเพิ่มได้กองหลังเพิ่มปูทางสู่อนาคตแทนที่เวอร์จิลในอนาคตนะครับก็นี่คือผมก็ไม่รู้จะบรรยายยังไงต่ออ่ะเพราะข้อมูลมันก็อัปเดตเท่านี้ก็บอกแล้วว่าโรมาโน่มันจบแล้วนะครับเมื่อสองชั่วโมง แจ้งให้ทราบประมาณนี้ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอเล็กซานเดอร์อิซักอีกรอบนะครับคราวนี้จะไปเวอร์ชั่นของ The Telegraph นะครับเมื่อกี้ผมเวอร์ชั่นจากโรมาโน่ก็คือตรวจร่างกายวันนี้ใช่ไหมคราวนี้ไปฟังในเวอร์ชั่นของ The Telegraph กันนะครับ สถานการณ์ตอนนี้นะครับลิเวอร์พูลก็ได้รับไฟเขียวจากการเซ็นสัญญาอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์แล้วนะครับอิซักต้องการเล่นให้กับลิเวอร์พูลเป็นต้นทุนอยู่แล้วสถานการณ์ตอนนี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับถ้าได้อิซักกับมาร์เกฮีเนี่ยคือทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์ทุกรายการเลยแหละนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับชนะพรีเมียร์ลีกนะครับเกมที่แอนฟิลด์ลูกฟรีคิกของโดมินิกโซบอสไลนะครับแล้วก็ที่แน่ๆนะครับในส่วนของรายงานจาก The Telegraph ได้ยืนยันว่า หลังจากจบเกมเนี่ยสโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับแน่นอนเขาได้พิจารณาแล้วนะครับว่าจะรับข้อเสนอหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลทันที ในส่วนของวันนี้นะครับกำหนดการตรวจร่างกายของอเล็กซานเดอร์อิซักก็จะขึ้นตามนั้นแหละ ผมยืนยันสองฉบับก็น่าจะพอแล้วเนาะสำหรับการตรวจร่างกายของอิซักก็คือโรมาโน่และในส่วนของเดอะเทเลกราฟนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับ ไม่มีอะไรพลิกโผอีกแล้วอิซักเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดนะครับเขามียี่สิบสามประตูโมซาร่ามียี่สิบเก้าประตูนั่นก็หมายความว่านะครับตอนนี้นะภาพรวมเนี่ยจะจัดทีมยังไง ผมเชื่อว่าโดมินิกโซบอสไลน์นะครับเล่นแบ็คขวาไปเถอะ ตลอดฤดูกาลนะครับเพราะว่าถ้าอิซักมาเนี่ยเอกิติเก้ต้องนั่งละเพราะเราเห็นความเหนื่อยล้าของเอกิติเก้ละเพราะว่าเขามาปีแรกอะยังปรับ กับปรับตัวกับพรีเมียร์ลีกไม่ได้หรอกเขายังไม่ได้แกร่งเหมือนโมซาร่าแต่คนที่สอบผ่านจริงๆนะครับแบบไม่ต้องไปแข่งเลยก็คือมิลอสเคอร์เคส นะครับแบ็คขวาเนี่ยโซบอสไลน์เนี่ยผมว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ก็เอาเขาเล่นก็ดีนะให้แม็กก้ากับกาเวนเบิร์ชคุมกลางมันโอเคทีนี้ครับในส่วนของชัยชนะในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยคือเชิงบวกและการได้อเล็กซานเดอร์อิซักของลิเวอร์พูลเนี่ยคือการลุ้นแชมป์เต็มตัวนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการจัดทัพมีคำถามเกิดขึ้นใน The Telegraph ด้วยนะว่า มีการพูดถึงการจัด line up ถ้าเอกิติเก้นะครับยังคงโชว์ฟอร์มอย่างนี้อยู่และอิซักมาจะทำยังไงอาจจะมีการปรับปรับระบบเป็นกองหน้าคู่ ย้ำอาจจะมีการปรับระบบเป็นกองหน้าคู่นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งถนัดของอิซักคือลิเวอร์พูลในปัจจุบันนี้เล่นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแต่การมีอิซักกับอิกิติเก้ในในระบบเดียวกันเนี่ยนะครับก็ต้องรอดูเนาะการโจมตีทางกราบซ้ายเมื่อคืนนี้ไม่ได้เด่นนะการโจมตีทางกราบซ้ายเอกิติเก้ไม่ได้เด่นเลยแต่เป็นกักโปอะพยายามมากกว่านะครับผมสรุปเรื่องราวของอิซักนะครับว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันนี้อิซักเวอร์ชันของเดอะเทเลกราฟนะ ก็คือนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะครับพร้อมขายอิซักแล้วนะครับหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์เหมือนที่โรมาโน่กล่าวไว้ และวันนี้คือวันที่ตรวจร่างกายอเล็กซานเดอร์อิซักไม่ได้เล่นไม่ได้ลงสนามเลยนะครับมียี่สิบสามประตูฤดูกาลที่แล้วไปลองแค่โมนะครับการได้อิซักนะครับแน่นอนฟอร์มลิเวอร์พูลเนี่ยอาจช่วยลุ้นแชมป์ให้ชัดเจนกว่าเดิม ดิวใหญ่นะครับดิวนี้นะครับจะจับคู่กับเอกิติเก้จะใช้งานกันยังไงก็ให้อาร์เน่สล็อตเป็นคนปวดหัวแล้วกันนะครับเราแค่เป็นคนฟังข่าวนะครับก็รอดูนะครับวิเคราะห์ดิวนี้ก่อน วิเคราะห์ดิวนี้นะครับนี่คือการตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกไหมไม่ใช่นะ ได้อิซักไม่ใช่หมายความว่าลิเวอร์พูลได้แชมป์เลยไม่ใช่แต่หมายถึงว่าลิเวอร์พูลมีมิติ การโจมตีเกมรุกนะครับและที่แน่ๆ บริหารให้ดีเหอะห้องแต่งตัวใครจะเอาใครลงนัดไหนรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมนะครับหลังจากจบเกมเนี่ยอาร์เซนอลมีข่าวร้ายนะครับเพราะว่าหลังจากที่ภาพจับนะครับหลังจากเล่นได้ไม่นานนะครับวิลเลียมซาลิบ้านี่นะครับมีปัญหาการบาดเจ็บแต่ไม่ร้ายแรงนะครับในเกมที่แข่งกับลิเวอร์พูลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับก็เสียเขาเรียกว่าอะไรนะวิลเลียมซาลิบ้าปราการหลังตัวเก่งไปนะครับคือหลังจากจบเกมเนี่ยนะครับคลิปของอาวิลเลียมซาลิบ้านะครับถูกอยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับในการเดินกระเพก แล้วก็ตอนนี้นะครับเขาเนี่ยพยักหน้านะครับว่าตอนนี้อาการเป็นยังไงก็บอกว่าไม่เป็นอะไรมากในส่วนของมิเกลอาร์เตต้านะครับก็ยืนยันนะครับว่าซาลิบ้ามีอาการข้อเท้าพลิกในช่วงของการวอร์ม warm up ข้อเท้าพลิกในช่วงของการ warm up แล้วก็ซาลิบ้านะครับฝืนเล่นไงแต่ว่าไม่ไหวนะครับบรรยากาศแนนฟิลนี่เปลี่ยนเลยนะครับถ้ามีซาลิบ้าก็จะเป็นอีกเรื่องเนาะแต่อะไรก็ตามนะครับข้อเท้าพลิกเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กนะเพราะว่าซาลิบ้านะครับเดินไม่ได้ ข้อเท้าต้องใช้ไม้เท้าค้ำอ่ะนะครับแต่ก็ถูกเรียกติดทีมชาติฝรั่งเศสแต่มีโอกาสถอนตัวนะครับเดินอย่างนี้มันจะไปแข่งกันยังไงล่ะก็ขอให้หายไวๆนะครับการที่อาร์เซนอลเสียซาลิบ้าไปเนี่ยมีผลกระทบนะเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับไม่รู้เขาจะพักแค่ไหนอะแต่เหมือนจะมีข่าวออกมาว่าข้อเท้าพลิกไม่ร้ายแรงอะแต่ว่ามันเป็นความเชื่อมั่นในทีมอาร์เซนอลจำเป็นที่จะต้องลุ้นแชมป์ไงก็รอดูกันนะครับขอให้หายไวๆนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของโดมินิกโซบอสไลนะครับนี่น่าจะเป็นประตูที่ยอดเยี่ยมที่สุดในฤดูกาลนี้นะครับตั้งแต่เริ่มเริ่มต้นฤดูกาลเลยนะครับโดมินิกโซบอสไลนะครับกลายเป็นฮีโร่นะครับในการยิงฟรีคิกนะครับในนาทีที่แปดสิบสามโซบอสไลเนี่ยยืนแบ็คขวานะ แต่ปั่นฟรีคิกระยะสามสิบหลานะครับลูกกระแทกเสาเสียบตะข่ายอย่างเหลือเชื่อนะครับพาลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับเอาชนะอาร์เซนอลได้ ลูกนี้นะครับทำให้โซบอสไลเนี่ยนะครับกลายเป็นนักเตะคนแรกในรอบสิบแปดปีนะที่สามารถยิงฟรีคิกนะครับในช่วงของท้ายเกมเมื่อก่อนนี้สตีเฟนเจอราร์ดเคยทำในเกมกับแอสตันวิลล่าในปี สองพันเจ็ด หลังจากจบเกมนะครับโซบอสไลได้ให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ไว้ว่า ผมซ้อมลูกฟรีคิกบ่อยนะ แต่ระยะนี้ไกลกว่าปกติ ผมเลยคิดว่าต้องเสี่ยงแล้ว และมั่นใจว่าลูกนี้ยิงได้ สุดท้ายแล้วมันเป็นจริง ต้องขอบคุณคำพูดของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนที่เคยรับหน้าที่นี้มาก่อน แต่ครั้งนี้ผมตาผมบ้างแล้วล่ะ <laughs> โซบอสไลตาผมบ้างแล้วล่ะ ในขณะที่กุนซืออาร์เน่สล็อตนะครับได้ออกมาชื่นชมเลยครับโซบอสไลคือภาพสะท้อนความเป็นลิเวอร์พูล เขาเล่นได้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกหรือแบ็กกลางรุก เขาทำได้ยอดเยี่ยมในครั้งนี้ ชัยชนะในเกมนี้ครับลิเวอร์พูลเป็นทีมเดียวที่มีสถิติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากผ่านสามนัดแล้วก็การออกไปเยือนนัดต่อไปเนี่ยนะครับก็พวกเขาจะต้องออกไปเยือนเบอร์ลี่ในเกมต่อไปหลังจากเบรกทีมชาติแล้วก็เปิดศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับ แอตเลติโกมาดริดนะครับ ก็ถ้าสรุปนะครับในส่วนของโซบอสไลเนี่ยการยิงฟรีคิกลูกนี้นะครับพาเก็บชัยเจ้าตัวยอมรับนะครับซ้อมบ่อยนะแต่ตอนนี้เขาขอรับผิดชอบลูกยิงอย่างนี้เองนะครับและเป็นคนแรกในรอบ สิบแปด ปีนะครับที่ยิงฟรีคิกในช่วงท้ายเกมนะครับต่อจากสตีเฟนเจอราร์ดในปี สองพันเจ็ด นะครับแล้วก็กุนซือเนสล็อตชื่นชมมากลิเวอร์พูลฟอร์มแบบนี้ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาวิเคราะห์นะครับว่าลูกยิงลูกนี้บอกอะไรเราบ้างก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่สามแต้มธรรมดาแต่คือการเป็นภาพลักษณ์ลิเวอร์พูลนะครับจังหวะแห่งเวทมนต์ การยิงแบบยุคเดียวกับสตีเฟนเจอราร์ดนะครับของโซบอสไลเนี่ยกลายเป็นหัวใจในแดนกลางนะครับและสามารถยิงไกลเล่นได้หลากหลายตำแหน่งนี่คืออาวุธลับนะครับที่ลิเวอร์พูลจะต้องใช้ยืนระยะเลยแบ็คขวาโซบอสไลเอาไว้ยิงฟรีคิกด้วยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเกมนะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของสถิติผ่านกูรูนะครับกูรูของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับก็คือเดวิดรินนะครับเดวิดรินก็จะเป็นนักข่าวสายลิเวอร์พูลที่ผมพูดบ่อยมาก แม้เกมนี้นะครับจะไม่ใช่ชัยชนะที่สวยหรูนะครับแต่การเก็บสามแต้มเนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลคุมจังหวะนะครับและที่แน่ๆลูกของโดมินิกโซบอสไลมหัศจรรย์ ในมุมของเบนคานอปตันคุณอาเป็นอีกบรรณาธิการข่าวนะครับเบนคานอปตันได้กล่าวว่าอาร์เซนอลยังคงเจอปัญหานะครับที่ผู้เล่นเนี่ยนะครับระวังเกินไปและที่แน่ๆนะครับตัวของเขาอะบอลช้ามากอาร์เซนอลบอลมันช้า ขาดนักเตะอย่างซาก้าที่จะมาสร้างทีเด็ดมาร์ตินโอเดการ์ดก็เช่นกันฉะนั้นตอนนี้นะครับสุดท้ายแล้วการเร่งในตอนท้ายอาร์เซนอลเนี่ยเสี่ยงเกินไปไม่สามารถที่จะผ่านลิเวอร์พูลไปได้ ผมสรุปเรื่องราวของบรรณาธิการข่าวนะครับเพราะว่าเวลามันน้อยละก็คือลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลได้นะครับคือฟรีคิกของโซบอสไลน์เนี่ยคือมันเป็นคำสาปที่แอนฟิลด์เนี่ยนะครับยังคงมีอยู่อาร์เซนอลนะครับยังไม่ชนะลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ชัยชนะในเกมนี้นะครับไม่ใช่แค่สามแต้มแต่มันคือสะท้อนถึงความต่างของสภาพจิตใจลิเวอร์พูลมีความมั่นใจนะครับที่จะผ่านในเกมใหญ่ๆได้เสมอนะและที่แน่ๆนะครับอาร์เซนอลขาด killer instinct คือนักเตะที่เป็นเพชฌฆาตยอเคเรสยังไม่ตอบโจทย์อาร์เซนอลยังไม่พร้อมที่จะ แย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลถ้าฟอร์มไม่สม่ำเสมอแบบนี้อาร์เซนอลต้องชนะลิเวอร์พูลได้สินะครับก็มันก็เป็นเกม ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับผมบอกไว้เลยลิเวอร์พูลเกือบแพ้ก็แจ้งคร่าวๆประมาณนี้นะครับ หมดหรือยัง เรื่องราวของ Man of the Match ครับปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับเป็นบทสรุปของเกมนะครับขออนุญาตแจ้งสถิติหน่อยนะครับ หลังจากจบเกมนะครับมีโมเมนต์พิเศษหลายเรื่องนะครับโดยเฉพาะลูกยิงฟรีคิกนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเป็นทีมที่มีลุ้นแชมป์แหละนะครับยิ่งวันนี้นะครับอเล็กซานเดอร์อิซักตรวจร่างกายมาร์เกฮีก็อาจจะตรวจร่างกายในวันนี้นะครับแต่ในเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือตอนนี้ลิเวอร์พูลต้องเสริมกองหน้ากับกองหลังนะครับ เกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้ Man of the Match ก็คือโดมินิกโซบอสไลนะครับยอดเยี่ยมในการเล่นแบ็คขวาจ่ายบอลแม่นยำห้าครั้งสกัดสองครั้งเคลียร์หกครั้ง สถิติของลิเวอร์พูลเมื่อคืนเกมกับอาร์เซนอลเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมใหญ่นะครองบอลนะครับ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ อาร์เซนอล สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยิงทั้งหมดเก้าครั้งนะครับลิเวอร์พูลยิงเข้ากรอบแค่สามครั้งเป็นหนึ่งประตูอาร์เซนอลยิงสิบเอ็ดครั้งเข้ากรอบครั้งเดียวนะครับได้ไม่ได้ประตูลิเวอร์พูลเตะมุมสามครั้งอาร์เซนอลเตะมุมแปดครั้งลิเวอร์พูลทำฟาวล์เจ็ดครั้งอาร์เซนอลทำฟาวล์สิบครั้งบทสรุปก็คือลิเวอร์พูลชนะอาร์เซนอลได้นะครับวิลเลียมซาลิบ้าเจ็บตั้งแต่นาทีที่ห้าอาร์เซนอลเนี่ยมาเสียซาลิบ้าเนี่ยคือเสียเสถียรภาพของเกมรับ และที่สำคัญลิเวอร์พูลเฉียบคมกว่าสิ่งสำคัญที่สุดนะครับเกมนี้สะท้อนให้เห็นว่าแชมป์เก่ารู้วิธีชนะรู้วิธีชนะอาร์เซนอลแม้จะเล่นไม่สวยหรูนะครับต่างจากอาร์เซนอลที่ยังขาดความมั่นใจในเกมใหญ่ลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าความนิ่งคุณภาพเฉพาะตัวบุคคลเนี่ยสามารถฉีกหนีคู่แข่งฤดูกาลนี้ได้ทันทีรอดูกันนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับในเช้าวันนี้นะครับผมต้องรีบไปโรงเรียนแล้วนะครับขออนุญาตยังไม่ตอบคำถามแฟนๆนะครับใจนี่อยากจะเล่าเรื่องราวเยอะเลยนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ